เลยเนี่ยสดๆเลยเนี่ยมา
ตัวอะไรตัวเหี้ย ตัวเหี้ยหรือตัวแรง
ตัวแลนตัวแลน
ไอแลน
สัตว์ป่าสัตว์ป่า ติดบังกะโรนี่นะ
กดหน้าออกมา เดี๋ยวของเอิงมันไป
แล้วคนกำลังสิแกงหน่อไม้อยู่
แกงหน่อไม้ยังแถมบ่ผู้ใดมาซื้อเอิงเลยแถมแกงหน่อไม้บ่หรือแถมคนพร้อม
แถมเฉพาะเจ้าหั่นแหละ
แถมคนพร้อมตี
ไก่ตรงจับกินเนี่ยตัวนี้นะ นี่
มาถ่ายบ่ทันทุกคนมันเป็น มาถ่ายบ่ทันมันเป็นส่วนหน่อยซื่อๆนี่
ยัง
มันครบได้มันครบได้ สบายดีสวัสดี FC มื้อนี้เฮามีอาหารเด็ดแล้วมื้อนี้เนาะ อาหารเด็ดใกล้ๆนี่แหละบ่หาไกลอีก เมื่อคืนนี่ฝนตกฝนตกแห้งนะทุกคน ตกคันคากก็ออก
เออ
ตัวอื่นก็ออก มื้อนี้เฮาสิเอาเมื่ออาหารเนี่ยเมื่อกินเนาะเมื่อตอนน้องใบเฟิร์นนี่ทุกคนเดี๋ยวให้ FC เบิ่ง โอ้เยอะแยะเลยทุกคนมาเกือบบ่อยากทันเขา
จะพูดไทยไหม
นี่
จะพูดไทยจะพูดไทย
อย่าพูดไทย
เห็นบ่ทุกคน เห็นกับพี่บ้าที่มื่นมา เดี๋ยวใส่ที่เบิ่งมา
เห็นบ่ทุกคนตัวนี้ตัวว่าตัวนี้
โอ้ยตัวนี้ตัวยังนี่โอ้นี่
ตัวแลนตัวแลน
เดี๋ยวให้จะคนเบิ่งจ้าๆก่อน โอ้ยอันนี้เอิงแท้ๆทุกคนนี่เบิดเลย งานหนึ่งนี่
เรือขาย
บ่ได้ยังเลยนี่
เรือขาย
เอิง3กว่า3มาทันซ้ำนี่ มื้อแลงเขาสิกินปิ้งเอิงกับต้มเอิงนี่ เฮ็ดจะได้กินแมลงนะพวกเฮา
เอา
ประเภทได้ก็มีอยู่
แม่ชิบมีผลมือนะผล
นี่ทุกคนอาหารแรงมื้อนี้
บ่มีเพิ่นในเพจ
สัตว์ป่าสัตว์ป่าสัตว์ป่า สดๆเลยเนี่ยสดๆเลยเนี่ยมา
ตัวอะไรตัวเหี้ย ตัวเหี้ยหรือตัวแรง
ตัวแลนตัวแลน สัตว์ป่าสัตว์ป่า ติดบังกะโรนี่เด้อ ติดกันเด้อท่านผู้ชมเด้อติดบังกะโร1 โลพอดีเลยนี่
ใช้ภาพได้
1 โล1 โล1 โล
โอ้1 โล มูลค่าเพิ่น เจ้าขายประมาณ 200,000 บาท
200,000 กว่าบาท
200,000 กีบเนาะทุกคนเนาะ
เทียบกัน
เขาเห็ดอะไรกินในตัวอึ่งนี่ ชั่ว กับปิ้ง
ต้มแจ่ว
อะไรกับดึกทิม
ปิ้งแล้วก็ดึกทิม
ปิ้งแล้วก็ดึกทิม วิธีกินเนาะ
หลายวิธี
ตัวนี้เฮ็ดอะไรกินปิ้งบ่รู้ว่าปิ้นวะ
เผาแล้วก็ก้อย
ว่าบ่กล้ากินมันได้วะ
โอ้อนุรักษ์อนุรักษ์
แซ่บบ่ แต่โตละ50,000มึงเถอะก็เอากินอยู่
เลยนะ
อ้าวเพิ่นบอกให้เจ้าขายให้แน่ตัวหนึง200,000เนาะ FC ผู้ใดต้องการคอมเมนต์มาเลย ต้องคอมเมนต์มื้อนี้เด้ซั่นมื้อบ่ทัน
ปิด
ผู้ใดเข้ามาแล้วคอมเมนต์ไว้ทักทายซะไปดี ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยแล่นออกเลย
แล้วมันเลยเจ้าพี่น้อง
เดี๋ยวให้ FC เบิ่งเจ้าของอึ่งนี่ ผู้มาขายอึ่ง
ไม่ใช่แต่ตัวน้อยตัวใหญ่เขาเอาไปเลย
ไทยเอาไปละ
ปรากฏหน้าออกมา เจ้าของอึ่งมันไป
แล้วคนกำลังสิแกงหน่อไม้อยู่
แกงหน่อไม้ยังแถมบ่ผู้ใดมาซื้ออึ่งเลยแถมแกงหน่อไม้บ่หรือแถมคนพร้อม
แถมเฉพาะเจ้าหั่นแหละ
แถมคนพร้อมตี
อย่าเรื่องที่ไล่นาน
นี่ใช่ตัวแม่
อยู่บนทะอึ่งใช้ยาพิษเห็นจะได้จะกล้ากินก็ต้องปรากฏหน้าออกมาให้
เต็มเลย
เออ
เลือกได้
โอ้ยเดี๋ยวอย่าว่าแม่นอีหลีใช่ดอก
ไปอยู่อันสะพ
ได้มันอยู่อาจจะพอเพิ่นมาขายอึ่ง อึ่งซ้ำกะซ้ำมือน้องเหลือแต่ทำนี่
แม่ค้างามนั่นแหละ
เพิ่นไปก้านเพิ่นจะได้ไปก้านอึ่งก็เป็นไปก้านเองบ่อึ่งนะ
แม่นไปการเอง
เออเบิ่งทุกคนเบิ่งไง ผู้ใดเอาเป็นลูกเป็นเมียเนี่ยก็สิกุ้มกินแล้วนอนกายขากันถ่ากินแล้ว
หาผัวให้ได้เด้อ
ไปก้านอะไรคือเอาแต่ตัวผู้
เอ้าก็ผู้หญิงไปการบ่แม่นบ่
โอ้
คันผู้ชายไป
ตาย
ได้ตัวแม่คันไปนำกันได้อึ้งพร้อมกัน
ก็ชวนอ้ายไปก้านแล้ววะพอได้จับตัวมันเซิงกัน <laughs> ตัวมันโคมกันว่าเพชรบ่ต้องเซิง โอ้ตายแล้ว
เอาตัวนี้ครึ่งนึงเอาตัวนั้นครึ่งนึงเนาะ
สิถ่ากินแกงหน่อไม้เพิ่นก็ย่านมันค่ำพ้นก็สิตกนะ
บ่บ้านไหนกัน
ไข่นะ
เซโน
เซโน บ้านไหนเซโนนะ
ไปส่งเอิงให้เด้อ อันช่างมื่นไปส่งให้แน่
ใกล้
จะไปส่งกูมื้อจะเอากูมื้อนะ ส่งเซโนบ่
เอาหลายคนเลย
เอาละเอาละทุกคน นี่
ที่เราให้ได้ลง
เปิดขายเอิงแบบสนั่นหวั่นไหวเลยแบบบ่หยุดบ่ยั้ง
เอาไข่เด้อ
ขายแบบบ่หยุดบ่ยั้ง
เอาแม่ไข่
อ้าวใช่กระชามเขา
บ่มีอึ่งพิการด้วย อึ่งตาบอดตายังอย่าไปจับถึกตาบอดตาบอดตายัง
ตะบอดตะบอด
ถ้าประกาศอันนั้น
ป้าผู้เจ้าไปเจืองกินมันตัวใหญ่ๆกว่านะ
ของเขา
มันบ่ได้ง่ายนะของฝากได้หาของเขาฝาก
ของภาคและของมา
เฮ้ยสนั่นหวั่นไหวพอขายเอิงเอ้า
พ่อค้าน้อยหัวก่อน
เพิ่นขายเอิงในวันเดียวเพิ่นได้อยู่ประมาณ3 ล้านปลายเลย ปอด
ดูตัวลายวัวนะ ดูตัวลายวัวตัวนี้ยังเลย นี่นะ ตัวไก่ไก่ตรงจับที่เนี่ยตัวนี้นะ นี่
มาถ่ายบ่ทันทุกคนมันเป็น มาถ่ายบ่ทันมันเป็นส่วนน้อยซื่อๆนี่
มัน
ครบได้มันครบได้
เออเอื้องยังไงนี่
นี่เอามาถ่ายบ่ทัน
เอื้องยัง
ก็ไผ่จะบน
เอาล่ะทุกคนปิดท้ายด้วยจะกับเจ้าของเอิงเพิ่นนี่ อย่าบอกตัวเองเป็นเจ้าของเอิงเนี่ย ผมบ่ได้เรียกเอิงเพิ่นไปจับเอาเมื่อคืนนี่ในช่องไอ้น้องเพิ่นนี่โอ้สร้างหาเนาะ โอ้ยอยากได้เป็นลูกไผ่เด้ หาเงินเก่ง หาเงินเก่ง ขายอ่าง ขายอึ่ง บ่แม่นขายอ่างนะ เว้าผิด บ่แม่นขายอ่างนะ โอ้ อยู่ใกล้ผู้สาวแล้วเว้าบ่จักออก เพิ่นขายอึ่งมื้อเดียว เพิ่นได้เงิน 2-3 ล้าน โอ้ อึ่งโลละ 80,000 นะ บางเจ้าเขาจะขายโลละแสนนะทุกคน ความจริงเนาะ อึ่ง พอฝนตกสองหาเมื่อคืนนี้ อึ่งได้หลายนะทุกคน มื้อนี้เฮาก็ได้อึ่งมาต้อนน้องใบเฟิร์นแล้ว ก็สิเมือเฮ็ดกินก่อนเนาะ เฮาก็เมือค่ำแล้ว เฮาย้านมันฝนตก โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ปิดด้วยเจ้าของอึ่งสองสาว <laughs> พบกันอยู่ในคลิปอึ่งอีกต่อไป เพิ่นจะมาขายให้กันบ่มาขายกันแล้วกันทุกคน โอเค พบกันใน EP ต่อไป สำหรับคลิปนี้ อาไทขอบ๊ายบาย